จ่าอะไรวะ
เองมาไม่ทันทหารเกณฑ์
จ่าอะไรวะทหารอะ
พันแสงอะไรเนี่ย อันนี้พันแสงอะไรคู่นี้ดีกว่า พันแสงกับประดูทองใช่ปะ
ขอบโบ๊ะจ่าปัญญาก็ตายแหละ
เราเจอจากหน้าลายเหรอ
นะสิ ทหาร
ละมือ
เอา โอ้โหดูน้ำเลย สาดออกจากมือแล้ว
อะไรกับอะไรอ่ะใครผ่านใคร
ไม่ เดี๋ยวก็มาเสียหลัก
เอาละพันแสงจะชนะไหม พันแสง ชนะไหม ถ้าแพ้รอบนี้ก็ต้องยอม <laughs> ต้องยอมของจริง นั่นมาติดตัดมาใกล้ด้วยนะไม่เสียด้วยนะตัดเก่งด้วยนะ มันตัดเก่งด้วยนะมันชนะนะเนี่ยประดูทองชนะมันตัดไม่เสียด้วยอ่ะ โอ้เราตรงนั้นไหลด้วยอ่ะตรงเนี้ยเด้อ ไหลด้วยตรงนี้ไหลด้วยอ่ะ โอ้ผมว่าประดูได้ว่ะ บนไหมหนีบนไหมหนีบนมันไหลด้วยนะตรงเนี้ยเอ้าไหล ไหลครับไหล ไหลครับไหลเลยครับตรงนี้สวยมากเลยครับ เออ ใครชนะเอ้ยพันแสงนำไปมีรอบสามหรือเปล่า น่าจะมีรอบสาม มีรอบสามนะเอ้ยรอบสามเอ้ยพันแสงชนะเอ้ย รอบสามเว้ย ได้เลยดูรอบสามอีกแล้ว เอาแล้วทีเนี้ยได้จับสลากแล้วแหละทีเนี้ย ไอ้พันแสงเราใช้ได้เว้ยไอ้ชนะทหารนี่เป็นธรรมดา
อ้าปาก
ปากแล้ว
อันนี้รอบชิงละ อันเนี้ยลำเนี้ย
อ่า